มีดกองบุญผ้าป่ายกช่อฟ้าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอายุหนึ่งร้อยปีตอกโค้ด ตอกโค้ดตอกเลข ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่านพบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโร ศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนพร้อมราคาแบ่งปันรับประกันแท้ทุกกรณีไม่รับเช็คเกแท้ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัฒน์ตอนนี้รูปถ่ายหลวงพ่อกวยกำลังเป็นกระแสแรงมากราคาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรูปปีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้าท่านใดมองหาใช้งานก็ทักได้ รับประกันแท้จากวัดทุกชิ้นนะครับเก๊คืนเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ก็วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับมีดหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับนี้เป็นมีดกองบุญผ้าป่ายกช่อฟ้าสาราหนึ่งร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่เป็นซองเดิมนะครับก็คือผมเพิ่งแกะซีลมาพอดี มีพี่ที่เขาเป็นทหารจากทางใต้เขาก็เลยจะมานิมนต์หลวงพ่อไปคุมกายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมีดกองบุญผ้าป่ายกช่อฟ้าเนี่ยมันมีด้วยกันหลายขนาด วันนี้ผมขอนำเสนอเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะ สองจุดห้า นิ้วนะไม้ดำๆนี้นะด้ามจำปีนะครับขนาด สองจุดห้า ด้ามจำปี แหมเป็นแหมสามกษัตริย์เทียมยกคิ้วนะครับสามกษัตริย์เทียมยกคิ้วยกคิ้วหมดเลยนะเนี่ยถ้ามีนูนๆเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายกคิ้วนะครับเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ ดูใบกัน ใบเนี่ยจะเป็นการตอกเสมาเต็มใบนะครับเสมาเต็มใบนะครับอ่า แล้วก็จะมีเหมือนลายไฟขึ้นตุ๊บๆๆประมาณนี้นะครับ และจะตอกว่า รอจุดพอจุดพัดร้อยปี รอจุดพอจุดพัดร้อยปีนะครับเห็นไหมแล้วจะมีโค้ดที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน เจดีเหรอเหมือนอ่าเหมือนเหมือนยอดฉัตรอะเหมือนยอดฉัตรเป็นโค้ดยอดฉัตรนะ แล้วก็จะมีโค้ดนี่นี่ ปลายมีดนี่ เห็นไหม มองเห็นไหมครับ อ่ามองเห็นอยู่นะ นี่เห็นไหม นี่เป็นโค้ดอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง เห็นไหมแล้วก็ตอกเลขหนึ่งห้า แปดหก แปดหกหนึ่งห้า สวยนะครับถือว่าโอเคเลยสภาพนี้สวยสวยเลยนะ ผมให้ชมชัดๆนะ มา ซูมซูม นี่เห็นไหม เป็นโค้ดยอดฉัตรนะครับแล้วก็จะเป็นโค้ดนะกลมๆนี่ผมมองไม่เห็นนะผมไม่ได้เอากล้องมานะ แล้วก็จะตอกเลขไปด้วยเห็นไหมครับตอกเลขไว้ ตอกเลขไว้หนึ่งห้าแปดหกเนี่ยแปดหกนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็จะตอกเป็นลายเสมาเต็มใบเช่นกันแล้วก็จะเป็นนี่ หนึ่งร่องเลือดแล้วก็เขียนว่ายกช่อฟ้าหกสี่นะเห็นไหมครับ ยกช่อฟ้าหกสี่ อ่าลายมืออาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมีคนละช่างเนาะ มีดรุ่นนี้น่าน่าจะทำหลายขนาด ก็ ช่างอาจจะทำไม่ทันด้วย เพราะว่า ร้านนโมเนี่ยเขาทำเยอะอ่ายังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยอ่าท่านใดมองหาไปใช้งานนะผมเอาพันเดียว เล่มละ หนึ่งพัน บาทนี่ เล่มละ หนึ่งพัน บาทแบ่งกันไปเบาๆเลยทีเดียวเชียว อ่านี่ เห็นไหมครับ อ่านี่ผมให้ดูอย่างนี้ดีกว่า นี่ชัดๆนี่ชัดๆนี่ เห็นไหมครับ อ่าฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ อ่าเลขหนึ่งห้าก็สวยนะครับอ่าเลขแปดหกก็สวยนะ สวยทุกเลขเลยนะ นะ ก็ท่านใดมองหาไว้ติดตัวติดกายนะครับราคาเบาๆนะครับ เล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับเบามากนะ นะผมแบ่งเบาๆเลย อ่ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมรูปท้ายคลิปนะครับยังไงฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนมีดผ้าป่ายกช่อฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อายุหนึ่งร้อยปี สวยงามเข้มขลังอีกแล้ว อ่าเห็นไหมครับ ฝั่งไหนก็สวยนะผมว่าสวยทั้งสองฝั่งนะถือว่าช่างตอกลายได้สวยงามเลยเนี่ย ถือว่าช่างตอกลายได้ดีดีทีเดียวเลยทีเดียวเชียว เนี่ยถือว่าช่างตอกลายสวยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ